สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การบริหาร สมองก่อนที่จะมาเรียนอันดับแรกนะคะ เด็กๆใช้2นิ้วขึ้นมาแบบนี้เคาะที่หางคิ้ว นับ1ถึง20ในใจ ของใครของเรา จากนั้นมาที่ หว่างคิ้วตรงนี้20เหมือนกันนับ1ถึง20ในใจนะคะ ใต้ตาค่ะเคาะเบาๆ ใต้จมูก ปาก20ครั้งนะคะ นับเองเลยในใจมาที่ปุ่มตรงนี้นะคะ20ครั้ง4นิ้วเคาะตรงนี้20ครั้ง เปลี่ยนด้าน กำแบ10ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้คำถามของคุณหญิงง่ายๆเด็กๆอ่านคำนี้ได้ไหมกอากาอีกทีนะคะนี่สระอากออากาคำถามคุณหญิงมีว่า กาเนี่ยมีกาอะไรบ้าง นะคะ ที่เด็กๆคุ้นชินนะคะก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม กามีสีอะไรเอ่ย ตอนนี้มันยึดมันเกาะอยู่ที่ต้นไม้ ตัวนี้คือกออากาดออำดำกาดำเจ้ากาดำนะคะร้องกากากา บินได้ด้วยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง กาอะไรมั่ง อ๋อเด็กๆคุ้นชินกาตรงนี้ เด็กๆว่ากาอะไรคะ นึกออกไหม อะไรคะ กาน้ำกออากา นออำนำไม่โทน้ำ ได้2ตัวแล้วมีกาดำ กาน้ำ อีกตัวหนึ่งอะไรเอ่ยเด็กๆลองเดานะคะตอนคุณครูหนิงว่าเด็กๆก็ลองเดาดู ชึบ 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 ชึบนึกออกไหมเนาะชึบ ชึบชึบ อะไรคะ ไม่ใช่ดินสอ แต่มันคืออะไร ใช่ ปากกา ปออากอปาก กออากา ปากกา กาดำ กาดำ กาน้ำ ปากกา กาอะไรอีกนะ อ้อ เด็กๆลอง ทายดูนะคะ ว่ามันคืออะไร นึกออกยัง ไหนบางคนนึกออกแล้วตอบมาแล้วด้วย คนเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่คน อะไรคะ เด็กๆว่าอะไรเอ่ย อยู่ตามทุ่งนา ถูกต้อง หออุนอหุ่นไม่เอกหุ่น ลอไอไลไม่เอก ไล่ กออากา หุ่นไล่กา กาดำ ปากกา กาน้ำ หุ่นไล่กา กาอะไรคะ ถ้าแบบนี้เด็กๆนึกออกไหม มันคืออะไร ใช่ค่ะ ตัวนี้คือกากบาท กออากา กะ ไม่มีสระแต่ออกเสียงอะ กากบาท อีก 1 2 3 เด็กๆคิด เราไปคิดนะคะ เราให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ดูแล้วเด็กๆเขียนตามว่า มันมีกาอะไรอีก 3 ตัวเนี่ย คุณครูให้เด็กๆวาดกาดำ เขียนกาดำ วาดปากกา เขียนปากกา วาดกาน้ำ เขียนกาน้ำ วาดหุ่นไล่กา เขียนหุ่นไล่กา วาดกากบาท เขียนกากบาทนะคะ แล้วเด็กๆคิดเพิ่มอีกนะคะ ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี มาดูกันว่าวันนี้เด็กๆจะคิดได้เยอะไหม บ๊ายบาย